สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online ครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสรุป patch Global Lab วันที่ 30 กันยาให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ก่อนเราจะไปเริ่มกันผมก็อยากขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ทั้งที่สมัครเข้ามาเป็น member เป็นครอบครัว ranger แล้วก็ขอบคุณคนที่ donate เข้ามาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่สนับสนุนผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มอย่างแรกก็คือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เออร์เวียเนาะ จะมีการเปลี่ยนจากการกำหนดเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ เป็นเซิร์ฟเวอร์เออร์เวียอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย ให้กลายเป็นระบบการกดวาร์ปเข้าโซนเออร์เวียแทนนะครับ การวาร์ปเข้าแล้วก็ออกจะไม่ได้มี cooldown นะ แต่จะมีแอนิเมชัน10 วินาทีตอนเข้ากับออก พอเข้าไปเนี่ยมันจะยังเป็น Open World ตามปกตินะครับ ไม่ได้เป็นเหมือน instance แยกส่วนตัวของห้องลับของมานี่นะ เจอคนอื่นที่วาร์ปเข้ามาโซนเออร์เวียได้เหมือนในโซนปกติเลยนะครับ เปิดหัวแดงแย่งจุดฟาร์มกันได้ หรือว่าจะปาร์ตี้กันก็ทำได้นะ กดวาร์ปเข้าโซนเออร์เวียที่ไหนก็ได้นะครับ จะกดในเมืองเลยก็ได้นะ แต่ว่าพอวาร์ปเข้าโซนเออร์เวียมาแล้วอ่ะ NPC ต่างๆ รวมถึง monster ที่ไม่เกี่ยวข้องกับโซนเออร์เวียโดยเฉพาะเนี่ยจะหายไป ข้อจำกัดอื่นๆก็มีเช่นเข้าโซนเออร์เวียในเซิร์ฟที่มี war node war ปราสาทไม่ได้นะครับ ถ้ามีไอเทม trade ติดตัวอยู่ก็เข้าโซนเออร์เวียไม่ได้ แล้วก็ระหว่างที่วาร์ปเข้าออกติดแอนิเมชัน10 วิเนี่ยจะโดนยกเลิกถ้าถูกโจมตีหรือว่าขยับตัว เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของแต้มสกิลนะครับที่มีการยกเครื่อง อย่างที่ได้เคยพูดไว้ในงานเลี้ยงไฮเดลสัปดาห์ก่อนนั่นแหละ ก็คือไม่ว่าเราจะเล่นอาชีพใดก็ตาม เล่นสืบทอดหรือว่าปลุกพลังก็ตามเนี่ยสามารถอัพครบทุกสกิลโดยใช้ประมาณ 1,000 แต้มเท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือเขาปรับให้สกิลต่างๆ ที่อัพได้จนถึงเวล 55 เนี่ยปรับให้ใช้0 point ทั้งหมดเลย อัพเต็มให้เลยอัตโนมัติสำหรับสกิลเหล่านี้เนาะ อันนี้เนี่ยจะยกเว้นสกิล passive ที่เพิ่ม stat นะครับ จะยังคงต้องใช้ skill point ในการอัพอยู่ แล้วก็มีการเพิ่มสกิล passive ใหม่สำหรับการเพิ่มน้ำหนักเข้ามาด้วยเนาะ ถ้าอัพเต็มเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนัก 150 ลิตร โดยที่ในช่วง 120 ลิตรแรกเนี่ยจะใช้ 500 point ในการอัพ ส่วนอีก 30 ลิตรหลังเนี่ยจะใช้อีก 1,000 point ด้วยกันนะครับ ต่อมาคือเรื่องของสกิลภูตดำอันนี้ปรับเรื่องของสกิลต่างๆ ที่ใช้ความโกรธภูตดำนะครับ จะได้ buff เหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ระยะเวลาเนาะ อย่างถ้าปกติเวลาเราใช้สกิล 100%อ่ะ มันจะได้ buff อยู่ 60 วิถูกไหม ตอนนี้เนี่ยถ้าใช้สกิล 50%จะได้ buff อยู่ 30 วิ 25%เนี่ยก็จะเหลือ 15 วินะครับ 10%ก็จะเหลือ 6 วิ ต่อมาคือเรื่องของปรับสมดุลอาชีพนะครับ อันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ผมจะขอไม่ได้พูดเจาะจงตัวสกิลนะ แต่ขอพูดคร่าวๆนะครับ เป็น buff nerf อะไรแบบเนี้ยรายละเอียดเนี่ยรออ่านตอนเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ เพื่อความถูกต้องแล้วก็ชื่อสกิลด้วยนะครับ เริ่มกันที่ Warrior ก่อน สืบทอดเนี่ยได้ buff นะครับ เรื่องระยะเวลา buff DP ให้นานขึ้นเนาะ Awake เนี่ยก็ได้ buff เหมือนกันเรื่อง damage PVE นิดหน่อยนะครับ Ranger สืบทอดเนี่ยได้สกิลใหม่มานะครับ เป็นสกิลเอาตัวรอดใช้ทิ้งระยะห่างจากศัตรูได้ดีขึ้น สกิลอื่นๆเนี่ยก็ได้ buff ระยะเคลื่อนที่นะครับ ใช้ทรัพยากรน้อยลง มีเพิ่ม debuff ลดความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มเข้ามาด้วย ส่วนของ Awake เนี่ยก็มีปรับนะครับ ขยับ buff เพิ่ม DP เนี่ยจากสกิลหนึ่งไปอยู่อีกสกิลหนึ่งแทน ต่อมาคือ sorceress ครับ สืบทอดเนี่ยได้สกิลใหม่เพิ่มเข้ามา สกิลอื่นๆเนี่ยก็มีปรับเยอะอยู่เหมือนกัน มีเปลี่ยนรูปแบบสกิลด้วยนะครับ มีเปลี่ยนตัว CC แล้วก็มี buff damage เข้ามา Awake ก็จะมีแค่เปลี่ยน CC นิดหน่อยนะครับ ต่อมาคือ Berserk นะครับ สืบทอดเนี่ยปรับ skill รีเลือดให้รีตามเปอร์เซ็นต์ของเลือดทั้งหมดแทนนะ แล้วก็ Awake เนี่ยได้ buff นิดหน่อย ต่อมาคือ tamer สืบทอดเนี่ยจะมีเพิ่ม super armor เข้ามาให้ใน skill หนึ่งนะครับ แล้วก็มีปรับเฮลังแล้วก็ skill ที่ใช้เวลาขี่เฮลังด้วย หลักๆก็คือเวลาขี่เฮลังแล้วเราโดน CC จะไม่ร่วงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราขี่ม้าเนี่ยจะยังร่วงอยู่ skill ต่างๆที่ใช้เวลาขี่เฮลังเนี่ยก็จะปรับจำนวนครั้งโจมตีให้มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ damage แรงขึ้นนั่นแหละ ส่วนของ Awake เนี่ยได้ skill ใหม่มานะครับ แล้วก็มีการลบ skill อันนึงทิ้งไป แล้วก็เอาผลของ skill นั้นไป buff ใน skill อื่นๆแทนเนาะ ต่อมาคือ musa นะครับ สืบทอดเนี่ยมี buff อยู่นิดหน่อย ส่วน Awake นี่ไม่ค่อยมีอะไรก็ข้ามไปเลย ต่อมาคือ maehwa นะครับ สืบทอดได้ skill ใหม่มา 2 skill ด้วยกัน อันนึงเป็นตัว skill หลักเลย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็น skill กระแสนะครับ skill อื่นๆก็มีทั้ง buff มีทั้ง nerf ผสมกัน Awake ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ต่อมาคือ valkyrie นะครับ สืบทอดเนี่ยมีปรับรูปแบบ skill ใหม่นะครับ กับรายละเอียด skill อีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยทีเดียวนะครับ Awake ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ต่อมาคือคุโนะครับ สืบทอดเนี่ยปรับการเชื่อม skill กับการกดปุ่มเพิ่มเข้ามา แล้วก็ Awake เนี่ยได้ buff นะครับ damage PVE แล้วก็มีการแก้การเชื่อม skill ให้มันเชื่อมได้มากขึ้นเนาะ ต่อมาคือ ninja นะครับ Awake มีการปรับเรื่องการเชื่อม skill แค่นั้นเอง ต่อมาคือ Witch Wizard นะครับ สืบทอดเนี่ยปรับรูปแบบ skill อยู่ 3 skill ด้วยกันเลยนะ มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ skill อื่นๆ มีเพิ่มปุ่มกดเข้ามานะครับ สามารถกดได้ไม่ต้องใส่ shortcut ก็ได้ แล้วก็ Blink ของ Witch เนี่ยจะใช้แยกกันได้แล้วนะ ต่อมาคือ Witch Awake นะครับ buff damage นิดหน่อย ส่วน Wizard Awake ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อมาคือ Dark Knight สืบทอดแล้วก็ Awake เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ก็จะขอข้ามไปเลยนะ striker สืบทอดปรับ CC กับเพิ่ม super armor เข้ามานิดนึง ส่วน Awake เนี่ยไม่ค่อยมีอะไร ต่อมาคือ mystic นะครับ สืบทอดไม่ค่อยมีอะไร ส่วน Awake เนี่ยได้ buff นะครับ เพิ่ม debuff ลดแม่นยำเข้ามากับ buff ลด damage เนี่ยอยู่นานขึ้นนิดนึง ต่อมาคือ run นะครับ สืบทอดเนี่ย buff damage หลาย skill เลย เพิ่ม debuff ลด DP เข้ามาด้วย แล้วก็ Awake เนี่ย buff ให้รีเลือดได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาคือ archer นะครับ skill หนึ่งเนี่ยมีปรับ iframe กับ super armor ด้วย แล้วก็อีก skill หนึ่งก็มีปรับ damage กับปรับ CC นะครับ ส่วนอีก skill ปรับให้หายตัวเวลาชาร์จยิงได้ด้วย แต่ว่าเอา debuff ลดหลบหลีกออกไปนะ ต่อมาคือน้องชายนะครับ หลักๆก็คือได้ buff นั่นแหละ มีลด cooldown skill แล้วก็ผลของ skill หนึ่งมีผลกับตัวเองจากเดิมเนี่ยคือไม่มี ต่อมาคือ guardian สืบทอดเนี่ย buff ระยะการเคลื่อนที่ใน skill ต่างๆ แล้วก็มีลด cooldown นิดนึง ส่วน Awake เนี่ยก็มีปรับจำนวนครั้งการโจมตีนะครับ ก็น่าจะแรงขึ้นนิดนึงนะ ต่อมาคือ hashashin นะครับ เพิ่ม super armor เข้ามาให้ skill นี้ที่เขาโชว์อยู่เนี่ย แล้วก็เพิ่ม CC stun เข้ามาให้ด้วยนะ ต่อมาคือ nova นะครับ สืบทอดเนี่ย buff damage skill มานิดนึง ส่วน Awake เนี่ยอันนี้ปรับเยอะหน่อยนะครับ buff skill ตัว E มาลด cooldown เพิ่ม AP 20 กับ crit damage 5% 30 วิให้ด้วยตอนกดใช้ แล้วก็มีการแก้ skill ดูดเลือดนะครับ ถ้าใช้ตอนปกติจะเสียเลือด 1,000 แล้วได้ชาร์จดวงดาวมา 40%จากเดิม 25%แต่ว่าถ้าใช้ตอนมี buff ตัว E อยู่เนี่ยจะเสียเลือด 500 หน่วย แล้วได้ super armor มา 10 วิแทนนะครับ แล้วก็ตัว skill ดูดเลือดเนี่ยก็ลด cooldown ตัว skill ด้วยนะ skill อื่นๆใน Awake ก็มีปรับลด cooldown นิดหน่อยนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มการฟื้นฟูชาร์จดวงดาวด้วยนั่นเอง ต่อมาคือเศษสืบทอดเนี่ยก็มี buff damage skill นิดหน่อย แก้เรื่อง buff ที่เก็บครบ 10 stack แล้วใช้เองนะครับ ตอนนี้ก็คือจะไม่ใช้เองอัตโนมัติแล้ว นอกนั้นก็มีแก้ CC แล้วก็แก้ buff อีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนของ Awake เนี่ยก็มี buff damage PVE หลาย skill เลยสำหรับเศษเนาะ ต่อมาคือคอแซนะครับ สืบทอดเนี่ยได้ skill ใหม่มานะครับ เป็น skill กระแสต่อจาก skill นางเงือก แล้วก็ปรับมาเดก้าวานโรแมนติกด้วยนะครับ เรื่องของ cooldown กับทรัพยากรที่ใช้ให้น้อยลง skill อื่นๆก็จะได้ buff นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนของ Awake เนี่ยก็ได้ buff damage PVP เป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็ปรับเรื่องการเชื่อม skill ต่างๆนะครับ buff ลาบาโอด้วยเนาะนิดหนึ่งต่อมาคือดาคาเนียนะครับ สืบทอดเนี่ยได้ buff skill ต่างๆ ให้ใช้ทรัพยากรน้อยลงเป็นหลักนะครับ Awake ก็ buff damage กับความเร็วโจมตีโหมดจอมเวทเพิ่ม ปรับการรีเลือดของ passive หัวใจของมาร์คทานันเนี่ยให้มีผลกับ skill Awake ด้วยนะครับ จากเดิมจะมีแค่สืบทอดกับโหมด Pre Awake ใช่ไหมส่วน skill อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนเข้าไทยทีเดียวนะครับนั่นก็จบไปเรื่องของสมดุลอาชีพเนาะต่อมาคือเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆ เรื่องแรกก็คือ a t r a x i o n นะครับ ปรับเรื่องน้ำตาทาริเบไม่ต้องใช้ตอนจะเข้าแล้ว รวมถึงเพิ่มของรางวัลการลงครั้งแรกแล้วก็การลงปกติด้วยนะ ลดจำนวนของที่ใช้ craft เพื่อเปิดประตูไปโซนถัดไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม rate drop ของที่ใช้ craft พวกนี้ด้วย ต่อมาคือเรื่องของบอสนะครับ กามอสจะปรับเลือดเพิ่ม 1.2 เท่า แล้วก็เพิ่ม rate drop หัวใจกามอส 1.4 เท่า ของ drop จากบอสโลกอื่นๆเนี่ยก็จะปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะเรื่องกิลต่างๆ ที่พูดไว้ก็มาแล้วนะครับ เรื่องของสถานะฝึกหัดใช่ไหมจะลดเหลือ 1 สัปดาห์นะครับ แล้วก็สามารถใช้ร้านค้ากิลเวลา war ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มปุ่มข้ามแอนิเมชันเวลาใส่ของ Awake ม้านะครับ กับการซ่อมหินแปรธาตุเข้ามาแล้วนั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับ patch Global Lab วันที่ 30 กันยาแบบสรุปโดยย่อเนาะผมพยายามไม่พูดยืดเยื้อนะครับ เพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน <laughs> กลัวว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ อีกสักประมาณ 2 สัปดาห์ก็น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าสัปดาห์หน้าจะเข้าเลยหรือเปล่าแต่ปกติมันจะเป็น 2 สัปดาห์นะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะหลายๆอย่างที่พูดไว้ตอนสัปดาห์ที่แล้วตอนงานเลี้ยงให้เดียวเนี่ยก็ทยอยมาแล้วเนาะย้ำอีกทีว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะแปลมาผิดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมแปลจากใน Global Lab ที่เป็นภาษาเกาหลี แล้วก็กด translate เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> คือมันอาจจะมีแปลอะไรแปลกๆมาก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงรอติดตามตอนเข้าเซิร์ฟไทยนะ ว่ารายละเอียดมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ หรือว่าจะ donate กดสมัครสมาชิกเข้ามาก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบาย